สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยทุ่งไร่ทุ่งนา และทิวเขาหินปูนอันน้อยใหญ่สลับกันไปมา นั่นก็คือหมู่บ้านผารังหมี ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรย้อย อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สวัสดีจ้า
จ้า หวัดดีจ้า
มื้อนี้หล้าสิพามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านผารังหมีเด้อจ้า ว่าเป็นมาจั่งใดแหน่จ้า
จ้า บ้านผารังหมี เริ่มแรกก็คือชื่อว่าบ้านผาหลังหมี บัดนี้ พ.ศ. 2520 คือนายสุนทร จันทรวิจิตร เพิ่นมาเปิดโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยา บัดนี้ก็เลยเชิญเพิ่นมาโรงเรียนผารังหมี บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าหลังหมี ชื่อผาหลังหมีนี่คือสิเป็นการลำบาก คือจั่งสิเห็นแต่หลังไวๆ จั่งซี้ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นบ้านผาลังหมี บัดนี้ เป็นว่าลังหมีเด้บัดนี้ บ่แม่นหลัง เป็นลัง จั่งสิอบอุ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่าผาลังหมี แต่พู้นมา แต่ พ.ศ. 20 ก็เลยได้ชื่อว่าบ้านผาลังหมี มาแต่พู้น
อันทอผ้าทอเสื่อผ้าขาวม้านี่ มีมาโดนแล้วบ่จ้า
โดนตั้งแต่บรรพบุรุษพู้นแหล้ว แต่ปู่ย่าตายายเฮาพู้นแหละ เพิ่นเฮ็ดมาเรื่อยๆ สืบทอดต่อกันมา หมู่ยายนี่ก็ต่อหมู่ยายมาคือกัน
ทั้งนี้ยังมีสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ นั่นก็คือ วัดผารังหมีวนาราม และถ้ำที่ประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์หลวงพ่อเพชรมณี ซึ่งเป็นตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านทั้งเบิด ถ้ำวัดผารังหมี ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านผารังหมี ด้านในถ้ำประดิษฐานหลวงพ่อเพชรมณี พระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่สร้างขึ้นแต่ปี 2517 หากมีโอกาสได้มาเที่ยวมายาม ก็ต้องแวะเข้ามาเพื่อสักการะความเป็นสิริมงคลแก่คนในครอบครัวและโตเจ้าของ ภายในถ้ำยังมีฝูงอีเจียที่เกาะอยู่ตามผนังให้เราได้ชม บันไดสวรรค์หลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐมที่ทอดยาวขึ้นไปที่ประดิษฐานหลวงพ่อสมเด็จองค์ปฐม และเป็นจุดชมวิวมุมสูงของหมู่บ้านผารังหมี ซึ่งต้องใช้เวลาเดินเท้าประมาณ 5 ถึง 10 นาที ที่โอบล้อมด้วยภูเขาหินปูนอันน้อยใหญ่